ครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาก็กำลังจะซ่อมแอมเครื่องนี้ลูกค้าบอกว่า มันจวดจวดจัดจัด อีควอไลเซอร์ก็ไม่ค่อยปรับได้อะไรเงี้ยนะ ก็น่าจะเป็นที่ volume แหละ แล้วก็พวกสวิตช์ปุ่มอะไรพวกนี้ก็น่าจะมีปัญหานะครับตามที่ลูกค้ากล่าวนะครับ อีควอไลเซอร์นี่ก็ไม่ได้การก็เลยไม่ได้ใช้งานนะครับ เราไปดูกันก่อน นะครับไปดูความสวยงามกันเพราะว่าสิ่งที่จะทำมันก็มีอยู่ประมาณอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวค่อยลองเสียงนะ ให้ดูกัน ในส่วนของด้านหลังเป็นแบบนี้ โอ้ ต่อลำโพงได้ตั้ง สองชุดนะ ชุดละสองตัว ว่ากันไปนะครับ ด้านหลังมีแจ็คมากมายให้เลือก ไปดูข้างในกันนะครับไปดูความอลังการแล้วก็เอาสายลำโพงมาต่อแล้วค่อยเปิดฟังกันนะครับ เปิดฝาออกมาก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะก็มีพัดลมระบายอากาศด้วยโอ้ยโอ้พัดลมเยอะจัง หนึ่งตัว สองตัวสามตัวอยู่นี่นะ การเปลี่ยน volume ง่ายมาก นี่โอ้สบายสบายเลย volume เขาอยู่อย่างเงี้ยนะอยู่ในบอร์ดนี้นะครับโอ้สบายเลยงานนี้ <laughs> ชอบ แต่ในส่วนของอีคอถ้าจะล้างอีคอก็ต้องแกะออกมาทำไมมันมืดอย่างเงี้ย เปิดไฟหน่อย เออไฟมาแล้วนี่ไง นั่นนะอีคอไลเซอร์ โอ้นะครับสบายสบายเลยนะเนี่ยลองฟังเสียงแล้วฟังฟังไปก็ลูกค้าก็บอกว่านั่นแหละนะครับ มันฟังไม่เพราะมันหลุ่มมัน ข้างหนึ่งดังข้างหนึ่งเบาอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะว่ากันไปภาพขยายสวยงามนะครับปัดฝุ่นออกทำความสะอาดก่อนก่อนเปลี่ยน volume นะครับ บางคนเปลี่ยน volume เสร็จแล้วค่อยปัดฝุ่นทำความสะอาดฝุ่นจากที่เราปัดเข้าไปใน volume ไม่ดีนะครับอ่ะปัดฝุ่นทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย ปรับได้นะแต่มันเสียงค่อนข้างเบา volume ก็เต็มแล้ว จวกขากบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวเปลี่ยน volume ก็คงหายนะอาการแบบนี้นะครับแล้วค่อยมาดูภายในกันนะครับนี่ก็ค่ำแล้ว พยายามเร่งงานก็ไม่เสร็จนะสำหรับตัวผมเองนะครับ ว่ากันไปนะเพื่อน <laughs> กักไหล อืม นี่ก็ปรับอะไรมั่งอะเขาปรับไอ้ได้ทั้งทุ้มแหลมอะไรพวกนี้นะพูดถึงเนาะนะครับปรับได้ทั้งทุ้มแหลมทั้งไอ้อะไรอะเสียงกลางก็มีนะครับในส่วนของอีคอก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ สำหรับในส่วนของ volume ตัวนี้ก็แยกต่างหากนะครับ ทั้ง music แล้วก็ไมค์นี่ก็ master แล้วก็ master ไมค์ด้วยเนี่ยโอ้คักไหลนะครับเป็นแอม mix ที่สุดยอดมากนะครับ AV เจ็ดหกแปดนะตัวนี้นะ JP เจ็ด พัน คักไหลอ่ะก็คงจะต้องดำเนินการต่อไปนั่นเพื่อน เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน volume ก่อนแล้วก็ทำทำดูดูปรับปรับดูหน่อยมันเป็นที่ volume นี่แหละมันเร่งถึงขนาดนี้มันค่อยดัง volume น่าจะขาดแล้ว ไม่ใช่ขาดที่มันจะเป็นเหมือนยืดค่าซึมเสื่อมอะไรไปนะครับตามเหตุการณ์ที่เครื่องไม่ได้ใช้งานนานนะครับเพื่อนๆก็หมุนหมุน volume ออกมานั่นเพื่อนก็กะว่าจะเปลี่ยน volume มันก็ง่ายอยู่นะในกรณีถ้าเสียแต่ volume นะ แต่ถ้าเกิดว่า ผมจะได้ไปดูในส่วนของ อีคออีก โอ้โหเพื่อนเอ้ย เส้นทางการไปเปลี่ยนในส่วนการไปซ่อมในส่วนของบอร์ดอีควอไลเซอร์เนี่ย มันทำไม่ได้นั่นเพื่อนมันต้องแกะหน้านี่ออกไปนะครับ มันเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับ ที่แรกก็เข้าใจว่าเส้นทางการซ่อมนี่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบครับเพื่อน แต่ที่ไหนได้รู้สึกว่าจะโรยด้วยกลีบดอกว่านขี้เนี่ย มันต้อง มายาววะเนี่ยงานนี้นะ สุดยอดจริงๆเลยเว้ย นี่ก็เปิดหน้าแบหน้าเขาออกมานั่นเพื่อนเอ้ย เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะดูในส่วนของ Equalizer มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก เพราะว่าน็อตตัวนี้เนี่ยมันเข้าไม่ถึงน็อตเนี่ยด้านหลังนะครับ เนี่ย ขันบ่ได้มือเหมือนจกดากมาเลยมือทำงานทั้งวันมือครับ มันเป็นได้เฮียได้ไง เนี่ย นี่ นี่นี่นี่ออกมาแล้วค่อยล้าง ก็เห็นมีรอยบัดกีด้วยนะพูดถึงนะ นี่เนาะโอ้ครับถือว่า เอาว่ากันไปนะครับดำเนินการก็เปลี่ยน volume volume ผมก็เห็นร่องรอยเขาเปลี่ยนมาแล้วล่ะ รอยเขาไม่ได้ล้างทินเนอร์เขาหมด เลยไม่ได้ล้างนะพูดถึงเนาะ แล้วดำเนินการไปกับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากแหละนะก็หลักใหญ่ใจความไปเปลี่ยน volume เขาแล้วก็เป็นล้างอีควอไลเซอร์นะ นี่เล่าให้ฟังว่างานมันก็เป็นอย่างนี้แหละหม้อแปลงขนาดใหญ่จังเลยหนักดีนะ นี่ก็เปิดหน้าแบหน้าเขาออกมานั่นเพื่อนเอ้ย เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะดูในส่วนของ Equalizer มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก เพราะว่าน็อตตัวนี้เนี่ยมันเข้าไม่ถึงน็อตเนี่ยด้านหลังนะครับ เนี่ย ขันบ่ได้มือเหมือนจกดากมาเลยมือทำงานทั้งวันมือครับ มันเป็นได้เฮียได้ไง เนี่ย นี่ นี่นี่นี่ออกมาแล้วค่อยล้าง ก็เห็นมีรอยบัดกีด้วยนะพูดถึงนะ นี่เนาะโอ้ครับถือว่า เอาว่ากันไปนะครับดำเนินการก็เปลี่ยน volume volume ผมก็เห็นร่องรอยเขาเปลี่ยนมาแล้วล่ะ รอยเขาไม่ได้ล้างทินเนอร์เขาหมด เลยไม่ได้ล้างนะพูดถึงเนาะ แล้วดำเนินการไปกับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากแหละนะก็หลักใหญ่ใจความไปเปลี่ยน volume เขาแล้วก็เป็นล้างอีควอไลเซอร์นะ นี่เล่าให้ฟังว่างานมันก็เป็นอย่างนี้แหละหม้อแปลงขนาดใหญ่จังเลยหนักดีนะ คือในส่วนของ Equalizer Equalizer ตัวนี้ นี่ ในส่วนของไฟ วี ยู เอ้ยไม่ใช่ ในส่วนของไฟความสวยงาม มีการตัดไฟออกตั้งแต่ก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อย นั่นไงเห็นเขาตัดไหมนั่นไงนั่นไงเห็นไหมนั่น แหมเห็นไหมครับเห็นไหม มันก็เลยไม่มีไฟและมันก็ไม่จวดไม่จาด เห็นไหม โอ้ยมีการบัดกรีมีการหานะครับ หาว่าตัวไหนยังไงวอลลุ่มตัวไหนเป็นอย่างไรนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยผมจะทำความสะอาดนะครับ เอาน้ำยาล้างคอนแทคอะไรพวกนี้มาฉีดๆหน่อย ปัดปัดฝุ่นออกก่อนนะ ถ้าเราฉีดน้ำยาล้างคอนแทคพวกน้ำยาอะไรเข้าไปเลยเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วครับไอ้ฝุ่นพวกนี้เนี่ย ที่มันอยู่เนี่ยนะครับ ตามตามนี้นั่นเพื่อนนะ ฝุ่นพวกนี้มันจะเข้าไปหนักกว่าเก่าอีกครับ ไม่ใช่น้ำหนักนะครับแต่เป็นความเสียหายหนักกว่าเดิมอีกปัดฝุ่นออกทำความสะอาดดีๆนะ แล้วค่อยฉีดน้ำยาเข้าไปนะครับ มันก็มีอยู่แค่นั้นนะ เครื่องไหนเครื่องไหนก็มีลักษณะคล้ายๆกัน ผ่านจุดนี้ไปนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนวอลลุ่มก็ผ่านไปเลยนะมันไม่มีอะไรแล้วเอาเป็นวอลลุ่ม ร้อยเค นะครับเพื่อนนะเอาอย่างนั้นดีกว่ามันจะซ้ำซากและจำเจมากจนเกินไป นะจ๊ะ อันอันเป็นหยังคือซ้ำซากจำเจอันคอยเว้าหลายบ่ได้ไอเจ็บคอ เอาบุญคุณล้านก็คือจังแล้วแล้วคือจังเจ็บคออยู่ เป็กเหล่าต่อ สายเป็ก โอ้เป็กแต่เหล่าเขาเถอะเนาะ เพื่อนครับดำเนินการนะครับในส่วนของการเปลี่ยนวอลลุ่มแล้วก็ในส่วนของการล้างอีควอไลเซอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ลองเครื่องหน่อยนะครับ
มันก็มาไปจนเขาบ่มีและจักไปจนในกระเป๋าตัวสิบ่ได้จะมาได้แน่บ่มีดอกเล่าส่งไปเลยถึงเรา บ่มีละกันบ่มีเงินไปสาวต้องไปเล่น
ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆครับเปิดแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้ห้าทุ่มกว่าแล้ว เออ
กินเหล้าขาวโอ้ยก็ดีกว่า ตัวไอ้
มันสุดยอดมากนะครับเพื่อนๆครับดำเนินการนะครับนะ เปลี่ยนวอลลุ่มล้างวอลลุ่ม มีแค่นี้เว้ย ไม่ใช่ว่ากินเหล้าขาวแดกเหล้าขาวแล้วเป็นดีเจวิทสโกกดากโอ้โหไม่ได้นะครับห้าทุ่มกว่านะครับเดี๋ยวนี้ ที่กำลังทำงานอยู่นี่ห้าทุ่มกว่านะครับ
เมียเสียประจำการก็เมียเสพมันคงบ่ต้องมางงผู้สาวหน้าต้องกำต้องแรง
เอาบักข้านี่ว่าขี่รถแห้งเหรอวะ โอ้ย
ทำงานก็อยู่บ้านน้องจะตาย
ประกอบเข้าไปครับเพื่อนเพื่อนเอ๋ย ห้าทุ่มกว่าแล้วเพราะท่านได้เลิกงานไปใส่มาใส่บ่ได้ไปใส่เลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตั้งแต่งานนี่ปัดมือนี่ห้าทุ่มกว่าแล้วนี่ ดำเนินการไปนะครับเพื่อนครับ ช่วงเวลานี้ห้าทุ่มกว่าแล้วผมเริ่มง่วงแล้ว งานนี้ก็จะปิดงานนะครับแล้วก็จะจบงานที่งานนี้แหละนะ ทำไปทำมาดูแล้วโอ้โห นะครับห้าทุ่มกว่าแล้ว เพื่อนดูครับ รุ่น เจ พี เจ็ดพัน ไฟเลี้ยงวงจรภาคขยายอยู่ที่ สี่สิบสอง ศูนย์ สี่สิบสอง ครับเพื่อน ผลิต ปี สองพันสิบสอง ครับเพื่อน ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ว้าว ทำไมมันทนอย่างเงี้ย สุดยอดมากนะครับหม้อแปลงขนาดใหญ่ หนักมาก สุดยอดจริงๆดูอะไรภาคขยายครับในส่วนของทรานเตอร์ output นะครับเพื่อน เอ็น พี เอ็น นะครับเป็น ซี สองหกหนึ่งหนึ่ง นะครับทรานเตอร์เบอร์ ซี สองหกหนึ่งหนึ่ง นะครับ ในส่วนของทรานเตอร์เบอร์ A นะครับเป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับ A สองหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ สองหนึ่งห้าหนึ่ง เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับเพื่อนครับ แล้วก็นะครับทรานเตอร์นะครับมีการขนานกันนะครับ channel ละสี่ตัวนะฮะ channel หนึ่งต่อสี่ตัวนะครับสองตัวนี้อยู่ฝั่งนี้นะ นะครับ สองตัวนี้อยู่ฝั่งนี้ channel A channel B อะไรเงี้ยนะครับนะก็มีอีกนะครับ การกระทำแบบนี้นะครับ คุณจะได้โหลดที่ต่ำคุณสามารถที่จะใส่ลำโพงได้ถึงสองตัวต่อหนึ่ง channel นั่นหมายความว่าสามารถขับได้สี่ตัว ว้าวสุดยอดมากเลย รุ่น เอ วี เจ็ดหกแปด นะเพื่อนนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ตัวนี้ เอาไว้ตรวจสอบนะถ้าเกิดว่า sink เนี่ย sink ระบายความร้อนมีความร้อนสูงนะครับ ไอ้ตัวนี้หน้าสัมผัสมันจะต่อกัน ตัวนี้มันเป็น thermo นะ สวิตช์ความร้อน ต่อกันปุ๊บพัดลมหมุนเร็วเลยนะครับ ในสภาวะที่เครื่องยังไม่ร้อนเนี่ยตัวนี้ยังไม่ต่อพัดลมก็จะหมุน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 ถ้าเกิดว่าความร้อนระบายไม่ทันเปิดหนักมากแรงมากอากาศร้อนมากตัวนี้ปุ๊บต่อกันปุ๊บพัดลมหมุนติ้ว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 ยอดมาก อะไรมันจะสุดยอดขนาดนั้น มันสุดยอดในเฮ็ดยังไงเนาะ อยากนอนดีวะห้าทุ่มกว่าแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวฟังเพลงครับ
งานกูอยู่บ้านน้องแต่ป่าและตรงมีอาชีพประจำการเขามีอาชีพมัน
มันดึกมากนะเพื่อนนะ
ต้องมางง
เปิดแรงก็ไม่ค่อยได้แล้ว
ลงแรงและ
เดี๋ยวนี้ชาวบ้านชาวเมืองเขานอนหลับกันหมดแล้ว
เขาหน้าได้เริ่มตั้งตรงว่าต้องมางงทำงาน
จากบาทก็นะ
น้องแต่ป่าและตรงมีอาชีพประจำการ
คาราเมสีมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาต้องคำลงแรงและตั้งวงขอโทษหลายๆถ้าลำคาญ โอ้ยหูแตก
ที่มาบอกเลยจักอย่างที่กินกับบ้านเบาและก็อยู่กับภาคกลางว่าไม่ได้จักวันแต่ก็หักจะเว้นว่างให้เป็นยังงูเห่าเลย
ผู้ใดมาย่างให้หมาเห่า
แล้วก็ไปกันเราว่าไม่ได้จักจะกับในกระเป๋าที่ว่าเราได้ทำมาได้แล้วว่ามีดอกเราส่งมาในที่เราเอาก็พี่มันบอกว่ามันบอกคนกัน
มันเดึกแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง
ดีเขานั่ง
เดึกเติบแล้วพี่น้องเด้ห้าทุ่มกว่า บ่มีหยังคนก็บ่มีไสก็บ่มี โอ้ยคักหลาย
คำลงแรงและจึงลงก็โทษ
ช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปครับเพื่อนครับ
ไปลุ่นรับตรงว่า
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ
อยู่บ้านน้องจะป่า
คลิปนี้มันดึกมากนะครับ
เสประจำการอนาเมียสิบมา
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะหน่ายเอา
ชาวนาตกคำลงแรงและ
ง่วงมากเหมือนกันนะ
และลายตะลำ
โอเคครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ที่มาเอาเลยจักอย่างที่กินกับบ้านเบาและก็อยู่กับภาคกลางว่าไม่ได้จักวันแต่ก็หักจะเว้นว่างให้เป็นยัง